ไม่เห็นอะพี่ว่า
แคมป์ตลอดไป
ไม่เอาปืนขึ้นไปแหละ
อืม
มีอยู่ครับมีอยู่
อาจจะมีระวังด้วย
แต่ว่ายังยังไม่เจอเท่าไหร่
ก็คอยดูไว้
และนี่ก็คือ ห้า เหตุผลนะครับว่าทำ
เดี๋ยวนะ เพิ่มเห็นไหม
หืม
เพิ่มเห็นต่อ
เจออ่ะ เออเจอละป่าเนี่ย ตัวดำเลย
อ่าซูเปอร์แมสใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ข้างหน้าตัวดำปึ๊ดเลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่หน้าพุ่ม มันล้อออกถ้าอยู่ฝั่งเราก็คือซ้ายซ้ายบ้านอะ
แต่ ไม่มีไปขวาแล้ว ไม่ไม่มันเป็น จะรีเอ้ยไม่ใช่